มา แน่ มีปากเสียงอีกมีปากเสียงอีก ไปกินลูกกินข้าวลูก ครีมน้องครีม ไอ้อ้วน เริ่มเล่นกันแล้วนะลูก ไหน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  ไหน ไหนไหน ไหนไหนไหน นี่นี่นี่ดูหนูน่ารักไหมหนูน่ารักไหม น่ารักไหม มานี่มานี่อ้วนอ้วนมานี่ เดี๋ยวกินข้าวลูกเดี๋ยวกินข้าวแล้วนะครับกินข้าวแล้วนะครับ อุ้มทุกวันเลยอ้วน ครีม ไหนไหน ไหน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 อุ้มกันไหน ไปละไปละไปละอู้ครับครับครับไปกินข้าวหนูกินข้าวเดี๋ยวพ่อข้าวกินลูกนะเอาครับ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  อุ้ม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 ไหนอุ้มอุ้มไหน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  อุ้มไหนเอออุ้มอุ้มอุ้ม